ครับสวัสดีครับเล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วสมิธ Honda ยุทธคาสาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้เล็กมานำเสนอเป็นตัว Honda CRV นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ EL Navi ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นรถสี เทาดำนะครับลูกค้าครับสภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะครับรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์อยู่ 48,000 กิโลนะครับลูกค้าครับราคาจัดโปรโมชั่นเลยนะครับเฉพาะเดือนนี้นะครับลูกค้า 1,045,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ก็มีทางเรานะครับจัดโปรฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับลูกค้าตอนนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% นะครับ4 ปีนะครับลูกค้าครับ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้นะครับผ่อนสูงสุดได้84 งวดเลยนะครับลูกค้าครับ เดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบคันนะครับว่าตัว Honda CRV 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเล็กพามาชมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับทั้ง3แถวเลยนะครับภายในสะอาดมากครับลูกค้าเป็นลายไม้นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว 2.4 จะเป็นตัวลายไม้นะครับ โดยรวมนี่สวยเลยนะครับลูกค้า เลขไมล์ 48,000 กิโลถือว่าไมล์น้อยนะครับรถปี 2017 นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับเล็กแนะนำมาชมรถก่อนได้นะครับ ครับเล็กพามาชมภายในนะครับตัวนี้นะครับเป็น ตัว ใหม่แล้วนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Earth Dream แล้วนะครับลูกค้าครับตัวหน้าจอนี้ รองรับ Apple CarPlay แล้วด้วยนะครับลูกค้ามีระบบ Navi นะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับลูกค้าครับเล่นเพลงจากโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับภายในจะเป็นลายไม้นะครับลูกค้าเนี่ยครับ สภาพสวยมากครับลูกค้าครับ คอนโซลเป็นหนังนะครับตัวนี้เป็นหนังนะครับลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับลูกค้าครับ ออปชั่นนี่ถือว่าครบเลยนะครับที่ให้มากับตัวรถนะครับกับราคานี่เล็กถือว่าคุ้มมากนะครับลูกค้าครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับแวะมาชมรถก่อนได้นะครับลูกค้าเลขไมล์อยู่ 48,000 กิโลนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ครับเล็กพาดูรถรอบๆคันแล้วนะครับลูกค้าสภาพโดยรวมนี่ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่แวะมาชมรถก่อนได้นะครับโชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ เวลานะครับ 8:30 นถึง 6 โมงเย็นนะครับลูกค้าหรือถ้าลูกค้า สอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับตามเบอร์โทรที่เล็กวางไว้ข้างล่างได้เลยนะครับลูกค้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ